เหตุที่ทำให้ออกมาโพสต์ฟาดรัวๆแบบนั้นไหมแต่ยังไงก็
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรายังไม่ได้หาย
รอฟังจากละคร แล้วการเขาจะยังไง
ไม่สบายเลยแต่ว่า
นะคะหลายคนก็ วิเคราะห์ไปต่างๆนานา
เราก็ต้องมาอัด
จะเป็นเพราะภาวะวิกฤตของการที่เป็นโรคประจำตัวไหมหรือไปเจออะไรอะไรมาไหมหลายคนก็เดาไปต่างๆนานานะคะเขาก็เลยออกมาโพสต์ระบาย
นะคะนี่เปิดกล้องแล้ว อันนี้ อี พีสอง โดยการแบบเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะ ก็เลยมาอัดได้เป็นแบบ
ให้ฟัง กันดีกว่าแล้วก็หลังจาก
หอคอยผลไม้รวมมาทุกคน
ขอโทษเนี่ยมีการ เพาะเชื้อโควิดเพิ่มเติมนะคะถือว่าได้รับ
เราเล่นไปวันนั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมา
ข้อมูลมาว่าที่ผ่านมาของยี่สิบมกราคมเนี่ย
เริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นส้มถูกไหม อุ้ยลูกดีมากลูกใหญ่มากนะทุกคน
ที่ เจอเรื่อง น่ารู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาที่แย่
เพิ่งเลิกเรียนเลย
แล้วบอก แล้วก็รู้สึกอะไรที่แย่แค่ไหนก็ตามขอให้เราอยู่กันให้ขอโทษแบบนั้น
เรียนเยอะมากค่ะวันนี้เนาะ
ขอโทษนะที่ทำให้รู้สึกแย่
เออ
เราเลิกกันมา
<coughs>
พักใหญ่แล้วแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่มีบางสิ่งที่
ก็ยังมีความเป็นหวัดอยู่
ทำให้เราเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจผิด
โดยที่ เรายังไม่ค่อยดีมากนะคะแต่ก็ดีแล้วก็
ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เราโพสต์หน้าโพสต์ที่เป็นห่วงนะคะ
ปานกลางนะทุกคน
คุณเอกบอกว่าเจ้าของโพสต์ก็ถือว่าเป็นการจบประเด็นที่
ไม่ได้ถึงแบบว่ามันสบายดีเกินอะ
ก่อน มา โพสต์ฟาดรัวๆก่อนหน้านี้นะคะคุณเอกก็ยอมรับว่า
อย่างนั้นแหละเออ
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะคะแล้วก็
ลืมดูว่าต้องเลือก
เผลอทำลงไปในช่วงระยะเวลาที่ตอนนั้นรู้สึกเจ็บอยู่แล้วรู้สึกว่าโกรธขาดสตินะคะมัน
วันนี้คลิปยาวนะคะเดี๋ยวอัดซากุระอีก แมปลางตายอี
มันเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เข้าใจไม่ตรงกันนะคะแล้วก็แน่นอนว่า
พีสองอีกนะคะ แล้วก็ แมปอะไรก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะ
เป็นปีนะคะ
แต่ว่าแมปลางตาย อี พี สองอาจจะ
ซึ่งแน่นอนว่า
เอ่อ ไอ้นี่นิดนึงนะทุกคนจะแบบ
ที่คนไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่า
นานนิดนึงกว่าเราจะลงคลิปนะ เพราะว่า
คุณการ
ไม่ว่างเลยนะคะ เราก็ต้องลงคลิปอื่นไปก่อนนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย
แรงค่ะบอกว่า
ขอโทษด้วยนะคะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องราวเล็กๆหลายๆคนไม่ได้ รับรู้นะคะหรือว่า
ไปไป
เคยอยู่
ไป
การแบบนี้ซึ่ง
ไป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 
เราต้องมีทางรู้ค่ะมันก็เป็นสิ่งเล็กๆที่อยากให้เรียนรู้เหมือนกันนะคะในขณะที่ชาวเน็ตก็ได้
นะคะทุกคน อึบ อุ้ยอุ้ย หน้าจอขยับเองดูดีมันสองนาทีกว่าแล้วไม่ทราบว่าเป็นอะไรไหมเอออยากอัดในคอมมากอะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกส้มเลยนะ ไหนใครชอบกินส้มบ้างคอมเมนต์หน่อย เรานะคะ เป็นคนที่ชอบกินส้มแต่ว่า คือแบบลูกสวยมากในแมปนี้นะคะ คือแบบดีมากแบบ มันกลมดีเลยอะทุกคน เออ ลื่นลื่นลื่นอันนี้ลื่น อู้อันนี้ลูกส้มอีกแล้วนะคะ น้องก็จะมีใบให้ด้วยนะทุกคน ดีเกินอ่ะ อู้ โอ้ my god เลือดแบบโคตรแดงอะ ดีนะแบบนี้เพิ่มเลือดอะ ถ้าไม่เพิ่มเลือดนี่คือแบบ
เพื่อจะไปไขปริศนาว่าเอ
แบบนี้มันเพิ่มเลือดนะคะทุกคน เมื่อกี้ถือว่าชนะละกัน
ปรากฏว่าทันทีที่เราเดินทางไปถึงคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่อยากเล่นแล้วว่า
เอออกมาเจอกับนักข่าว วันนี้น้องไม่เป็นไรรอดนะฮะแล้วตอน
แบบ อันที่เป็นส้มอะคือแบบมันมัน
แม่ก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนไม่ต้อง
อันนี้คืออะไรอะ
แล้วก็บอก
อะโวเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีช่วง
มันไม่มีตั้งอะฮะ
ไม่งั้นจะเอาหมามากัด
ไม่เป็นไร
ฟังเสียงช็อตนี้เลยฮะ
สีเขียว แตงโมอะเปล่าหรือว่าอะไร อะโวคาโดกีวีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าทุกคน ปลายปลายปลาย อยากอัดในคอมมากแต่ว่าเราอะ อัดไม่เป็นอะถ้าเราอัดเป็นปานี้คงอัดได้แล้วนะทุกคน อยากอัดมากแบบในคอมอะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอัด ทำไมไม่ได้นะทุกคน อุ้ยเหมือนก้อนเมฆเลยอะหรือว่ามันคือก้อนเมฆปะ เฮ้ย เมื่อวานไปออกคอนเสิร์ตมานะคะทุกคนเดี๋ยว จะ มาลง คลิปที่ไปออกคอนเสิร์ตมาให้นะ ไปเต้นเพลงโชว์ บอกเลยว่ามันมากมีศิลปินมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เอา แล้วไปยังไงเอ่ย นี่ไง เออขอค่อยบอกว่าตรงเนี้ยกระโดดไม่ได้เออ ก็คือแบบ ยังงงอยู่ในแบบนี้นะคะ เป็นเลเซอร์สีเขียวเรืองแสงนี่ไง พูดถึงก็ <coughs> มาเอ๊ะ ถ้าตกก็ไม่เป็นไรนะทุกคน โอเค อ้าว ตก โอเค ไม่เป็นไร รีเซ็ต มันเหมือนแบบยังสร้างไม่เสร็จอะ โอ้ยส่งคำขออะไรอีก มา ต่อไปนะคะ อันนี้อันใหม่เลย อุ๊ย น้องพีช สวยมาก อันนี้เราชอบ เป็นแบบสีพีชอะดูดิมันมันน่ารักอะ มันน่ากินอะทุกคนมันมันออกพีชพีชอะไรอย่างเงี้ยเคยกินแล้วนะคะ
ของคู่สายพลอยเชอร์มาน
ออกพีชพีชกินก็พีชเราชอบอันนี้ชอบเลยรูปแบบเนี้ย ดีแล้วนะที่มันเป็นอันใหม่ที่เขาสร้างเพิ่มมา มันเขียนหน้าปกว่า news
คู่รักอย่างสาวพลอยเชอร์มานแล้วก็แรปเปอร์สุดฮอต
อุ๊ย ลูกพีชค่ะ
ได้มีการออกมาด่า
ใครชอบกินพีชคอมเมนต์หน่อย เราอ่ะกินได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบนะทุกคนแต่ว่าก็กินได้นั่นแหละ เออ อุ้ยคือมันน่ารักมากมันน่ารักอ่ะ
วิเคราะห์นะคะว่าอะไรคือสาเหตุนะคะที่ทำให้สาวพลอยนั้นเนี่ยมีความ
เฮเราว่าเราว่าเราว่าตื้อ ที โอเลือดเราโอ้ my god
หรือว่าพิธีกรอีสานแซ่บเองค่ะ
เออ อย่าโดน อย่าโดนเลเซอร์
คชาภานะคะได้มีการกล่าวในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ
ใครก็ไม่รู้อ่ะตอนนั้นเขาขอแอดเรามาแล้วก็เป็นเพื่อนกัน แต่เราไม่รู้จักนะ ตัวจริงชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ย
ดูเสือรอเลย
รู้จักแต่ในเกมนะคะ
ได้มีการตอบว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดเดี๋ยวนี้เห็น
ส่งคำขอมาอยู่นั่นแหละ
ของตาหนังสือของคุณพลอยค่ะทุกวันนี้ก็ไม่รู้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้น
Oh my gosh ไม่เป็นไรถือว่าชนะ เพราะว่า มันสั้นนิดเดียวเองหอคอยแต่ละหอคอยอ่ะ อันนี้ก็แบบ ดูเหมือนอันใหม่ อ๋อ อันนี้กล้วยกับสตรอเบอรี่รวมกันนะคะ
ผู้ชายอย่างมาวินซ่าโดมปกรณ์ลำเป็นเพื่อนกันหมด
ดีจุง
มาแพรไปนะหรือนางเพิ่งไปรู้อะไรมาหรือเปล่า
เนี่ยเห็นปะ เบอรี่ กับลูก บา รวมกัน ก็น่ารักอยู่นะ แบบ สีผสมผสานอะ เหลืองกับแดงอะทุกคนจริงๆต้องเป็นเหลืองเขียวนะ ว้าว มีคนคอมเมนต์มาค่ะ
เพิ่งรู้ว่าโดนหลอก
คือแต่ละคนอะคอมเมนต์คลิปเราเยอะมาก
คิดว่าตอนที่ความลบโพสต์น่ะเริ่มสงบแล้วและอย่างไร
วิดีโอยาวไม่มีนะ วิดีโอสั้น ลงโพสต์รูปด้วย อ่านั่นแหละ
สาวพลอย
<laughs> มีคนคอมเมนต์มาแต่ว่าเราอันเนี้ยคือขอบคุณจริงใจเลยนะคะ เพราะว่า เขาพิมพ์มาว่า
คนบันเทิงนะคะ
พี่ชอบ เอ่อน้องมาก พี่ชอบดูคลิปน้องมาก ใครก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะทุกคน เออนั่นแหละ พี่ติดตามหนูอยู่นะ พี่ชอบคลิปดูมากทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่า อย่าลืมแอดพี่ใน Roblox ด้วยนะคะเงี้ย แล้วก็บอกว่า โอเคค่ะพี่สาว <coughs> จริงๆเขาไม่ใช่พี่สาวเรา ก็เรียกไปเฉยๆเพราะว่าเป็นผู้หญิง รวดเร็วมา ตกเมื่อไหร่ลีเมื่อนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะ World ไปต่อ ฮึบ ฮึบ เออ ไปไปไป อุ๊ย อันนี้คือแบบ เหมือนเป็นรวมสีป่ะ รู้สึกโอ้อันนี้ถอยหลังเหรอ ว้าย เออจริงรวมสีอ่ะ มันสูงมากเลยอ่ะ ถือว่าชนะ บอกแล้วนะคะ ตกเมื่อไหร่ รีเมื่อนั้นนะคะทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I love you นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะคลิปหน้ามาอัดอะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะทุกคน บ๊ายบาย